เฉือนนมเฉือนเนื้อเฉือร่องหี
อะไร ขอชุดใหญ่
สดุดีราชาผ่าทางหอย
ขอชุดใหญ่ครั้งที่สอง
แล้วพวกเราทำไมต้องมาคอย
ขอชุดใหญ่ครั้งที่สาม
หีดึงหมอยปล่อยควยทะล้ำหำชนฉี
ขอชุดใหญ่ลอง
ควยหี
ขอชุดใหญ่
ยัง
อ่ะโซโล่
มันรู้ตัวมันรู้ตัว
ไอ้เหี้ยมันนี่จับไอ้เหี้ย
ต้องหยุดแป๊บหนึ่งแล้ว ไอ้พวกเด็กนี่ร้านนี่อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
การมองตัวน่าสงสัย นี่มันเป็นปริศนาในห้องปิดตาย
ไม่มีอะไรมานี่มา
ดู จากการยืนของคนแล้วเนี่ยมันดูมีพิรุธ
มานี่
หาพยานหลักฐานไม่ได้เหรอต้องเข้าไปพิสูจน์ตรงกลาง เดี๋ยวนี้แล้วมึงมาตับต่อย
ไอ้เหี้ย
ขอดูหน้าตานิดนึง